สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูแกงจืดหน่อไม้ใส่ไก่ค่ะ เป็นเมนูแกงบ้านๆรสชาติหวานกลมกล่อม ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูบ้านๆมาฝากกันค่ะ เมนูที่ว่านั้นก็คือ แกงจืดหน่อไม้ใส่ไก่นั่นเองนะคะ วัตถุดิบก็จะมีหน่อไม้สด ไก่ใช้เป็นส่วนไหนก็ได้นะคะ ก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชี แล้วก็ผักชีสำหรับตกแต่งหน้า ซุปก้อน เกลือ น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาว แม่ลุงก็จะนำหน่อไม้มาหั่นเป็นชิ้นก็หั่นชิ้นได้ตามชอบ เมนูนี้แม่ลุงก็ไม่ได้ทานนานแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นปีแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงจืดหน่อไม้ ไปเห็นหน่อไม้ที่ตลาดมีแต่หน่ออวบๆนะคะ ก็เลยคิดเป็นเมนูนี้ขึ้นมาค่ะ พอหั่นหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นำมาล้างจะกี่น้ำก็ได้ จนกว่าจะมั่นใจว่าหน่อไม้ของเราสะอาดดีค่ะ แม่ลุงก็จะนำหน่อไม้มาต้มก่อนเพื่อให้หน่อไม้ของเราจืด ก่อนที่จะเอาไปแกงก็จะได้มีรสชาติที่อร่อย ใส่เกลือลงไปสักหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ต้มหน่อไม้จนสุกแล้วก็จืดดีเลยนะคะ หน่อไม้ตรงหวานนี่ต้มแค่น้ำเดียวก็จืดแล้วค่ะแม่ลุงก็ต้มมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ เตรียมในส่วนของหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้นำสามเกลอมาโขลก มาลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปพอประมาณ แล้วก็ตักสามเกลอใส่ลงไป ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่นี่จะใส่ส่วนไหนของไก่ก็ได้นะคะ อยู่ที่เพื่อนๆชอบ จากนี้แม่ลุงก็จะต้มไก่จนสุกนะคะ แล้วค่อยมาปรุงรสชาติ ในระหว่างนี้ก็ตักฟองออกด้วยนะคะ น้ำแกงของเราจะได้ใสๆดูน่ากิน แม่ลุงเช็คดูไก่แล้วนะคะ ก็สุกดีแล้วค่ะ ใส่เป็นหน่อไม้ที่เราต้มไว้ลงไป ปรุงรสชาติด้วยซุปก้อนนะคะ แม่ลุงใส่ลงไปประมาณสองก้อน แล้วก็น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว คนทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่าเพื่อนๆชอบรสประมาณไหน แม่ลุงก็ได้ลองชิมดูแล้วนะคะ น้ำแกงหวานกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ถูกปากมากๆ สุดท้ายก็ใส่เป็นผักชีลงไปค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงจืดหน่อไม้ไก่นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ รสชาติน้ำแกงหวานกลมกล่อม ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ